สวัสดีนี่เมนูวันนี้กะ Kohwinok
ครับ
พอดีเดี๋ยวฉันจะจัดการให้เธอวันนี้
โอเค
ไม่ได้กินฝีมือฉันหลายเดือนละ
ใช่
อืมนี่แหละแล้ววันนี้เดี๋ยวฉันเนี่ย
นานมากเลย อ่า
นี่นี่นี่ฉันเตรียมผลิตภัณฑ์อันนี้มานะ
มันคืออะไรครับ
น้ำปลาทางตราด
น้ำปลา
น้ำปลาทางจังหวัดตราด
มีขวดเล็กด้วย
มีขวดเล็กมีสามขนาด
อ่า
นี่ ลุงใช้ ใช้คู่กับทิพรส
อ่า
คู่กันอันไหนจะเป็นแกง ลุงจะใช้ทิพรส
อ่า
ถ้าอันไหนเป็นผัดใช้อันนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
อืม
เพราะเขาจะไม่เค็มโด
อืม
ตัวนี้เขาอร่อยตัวนี้เขาอร่อย
แต่หมักได้เหมือนกัน
โอ้โหยิ่งหมักถึงบอกไงถ้าเป็นผัดต้องเป็นแกงผัดแกไอ้ผัดเผ็ดอะไรต้องทิพรส
อ่าน้ำปลาตา
อืม สามกระต่ายสามกระต่ายมีสามขนาดเดี๋ยวแปะลิงก์ให้
สามกระต่าย ใช่ โอเคจ้ะ
ลองสั่งไปไอ้นี่กันเนี่ย
เนี่ยวันนี้เราจะมาหมักหนูไง
อ่ามา นี่นะพริกไทยไอ้พวกนี้มัน อย่าใส่เยอะเดี๋ยวไม่ได้กินรสชาติหนู
ตำเข้าไป
ตามเข้าไป นี่ฉันเดาะน้ำปลาไว้ในนี้ก่อนฉันจะปรุงตรงนี้เดี๋ยวฉันค่อยทาฉันไม่ได้ทำเหมือนเธอนะ
อ๋อ
น่าฉันเทน้ำปลาไว้ตรงนี้ก่อน
แต่ขวดใหญ่ขวดเล็กก็รสชาติอันเดียวกันใช่ไหมครับ
อันเดียวกัน
แต่คนละไซส์
คนละไซส์บางทีใครใช้น้อยอะไรเงี้ย
อ่า
อืม ผงนัวลงนี่ไป
อ่า
ฉันจะทำน้ำมันไง เอา
อ่าโอ้โห หอมน้ำปลามาก
นะ
ใช่ครับใช่
เห็นไหมเธอเธอไม่ค่อยได้กลิ่นแบบนี้อืม
ไม่ไม่ไม่ ครั้งแรกครั้งแรกครับ
อืม
อ่า
เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ
อืมหมักไว้ นั่นไง
อืม
แก้ว อืมโอ้โห
ถ้าฉันย่างนะฉันจะเอาหนังลงก่อนให้พวกเครื่องปรุงเนี่ย ให้มันแห้งเกาะเนื้อมันได้ไม่ร่วงถ้าคว่ำหน้าลงไปปุ๊บร่วงเลย
อ่า ใช่
อ่าธรรมชาติเราต้องอยู่ด้วยกันเรียง สามกระต่าย
สามกระต่ายเนาะ
โอท็อปของจังหวัดตราดนะแต่เราได้ราคาพิเศษอยากให้
อ่า
เอฟ ซี ได้ลองกินภาคอีสานเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
อ่าโอเค
เดี๋ยวก่อนอันนี้ทิ้งไว้ก่อนเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยให้เขานี่ก่อน
อ่าเซ็ตตัวหน่อย
ให้เขาแห้งเดี๋ยวเราลาดไป
สวยมาก
คนละน้อยคนละน้อยเดี๋ยวนะ
แอคชั่น
นี่ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้นะเธอเอาน้ำมันช่วยหน่อย
อ่า
นี่
ทาหน่อย
ทาและความร้อนจะไม่เข้าเขาแล้วเพราะฝั่งนี้เราเผลอไปหน่อยหนึ่งเนี่ย
อืม อ่า
ทีนี้เขาจะขวางความร้อนกับเนื้อสัตว์ไว้
อืม
ทีนี้เขาจะเผาแต่ความร้อนละเอ้ยเผาแต่น้ำมันละ
น้ำมัน
อืม
น้ำมันมันตัวนำความร้อน
ใช่แต่เขาจะขวางไว้ได้ทักพักเดียว
อ่า
เห็นไหมแล้วสีสันเขาเห็นไหม
อืม
เงาไหมล่ะเอาเธอซูมดู อืม แต่ฉันมีความสุขฉันมานนจำปาฉันต้องมีความสุข
นะ มาตั้งเขาใหญ่นะ
อืมนี่ฉันมีความสุขอ้าวเนี่ยสีเริ่มเนี่ยเนี่ยวันนี้ขอขอโทษ เอฟ ซี นะแต่ก็โอเคนะฉันว่าอืมเราก็
อ่าได้ได้ยังได้อยู่
โอ้โห
โอ้โห
นี่ฉันขอไอ้ตัวใหญ่ฉันขอเหยาะสามกระต่ายหน่อย
อ่าสามกระต่ายหน่อย
นี่ เธอลองดูหวานเมื่อกี้
อืม
F เอฟ
ใช่
ซี เขายังบอกเลยว่าเออมันวันนี่แหละมันไม่อืมแล้วใช้ความกลมกล่อม
มันหวานนะครับ ใช่
นี่เอา
ใส่เลยครับนี่
นานมากนานมาก
สุดเลย
น่องคนละน่องโกวิน
ครับ
วันนี้เราต้องน่องนะสองคนฉันมาตั้งไกลถ้าให้ฉันกินหางฉันไม่มาหรอก
คนละน่องนะ เอาโอเค
อืม
นี่เราอะไรนี้ให้
ไหน
เอฟ ซี ได้เห็นว่ามันสุดยอด
นี่มันอย่างนี้โอ้โหหอมนะ
นี่โอ้โห
มัน อืม น้ำปลานี่มัน
โอ้โหลอกใส่น้ำปลาตากระต่ายลงไป
สามก็ตายนี่ฉันด้วยเด็
สามกระต่ายปุ๊บ นี่นิดนึงครับ
เนี่ย
อ่ะชน ปุ๊บ ลุย
เลยเดี๋ยว มันร้อนเนี่ยเธอไหวฉันไม่ไหว
โอ้
ต่างไหม
ต่างครับ
อืม
ออกหวานหวาน
อืม
มันไม่ใช่หวานเป็นเลี่ยนนะครับหวานแบบ
อืม
หอมอ่ะ
ฉันต้องเอาอีกหน่อยวะฉันว่าฉันแม่งแบบอืม
ใช่ ไม่ได้เลี่ยนเลยนะ หอม
หอมไหมเห็นไหมล่ะฉันบอกคลุกข้าวเนี่ยนะแม่งแบบ
เขา อืมคลุกกับข้าวเนี่ย แล้วเราก็ใช้ปรุงใช้อะไรได้นะ
อืม
อืมลิ้นรัว
อืม วันนี้กลมกล่อมนะ
อืม
โอ้โหหลายปีมากนับสิบปีแล้วไม่ได้กินหนูนะ อย่าพูดไปนะอร่อยจริงนะอย่านะถ้าไม่อร่อยไม่ทำกินหรอก
ดีนะ อร่อยจริงครับอร่อยจริง เข้ากันครับนี่
อืมอืม
สามกระต่ายครับ เหยาะลงไปนิดนึง
ฉันด้วยเนี่ย
อืม
อืมอืมอืม
เหยาะนิดนึงครับ
อืม
นี่เหยาะมากมันจะเค็มนะ
อืม
แต่ว่าโอเค
อืม
หอมอ่ะ
แหม
อือหือ กรอบ อืม อือหือ
เห็นไหมคนอ่าฮะ
สุด
โอ้สดจังวะ
หมัก
ไม่เคยกิน
อืมหมักแค่น้ำปลาครับ
อืม เห็นไหมฉันทำให้เห็นแล้ว
อืม น้ำปลาตา
สามกระต่าย
กระต่าย
มันก็สุดเท่านั้นละ
เท่านั้นล่ะ <laughs>